คุณผู้ชมครับขยับไปดูเหตุการณ์นี้ครับที่จังหวัดระยองตำรวจสภ.ระยองนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งล่าตัว มือจะบอกมือดีก็ไม่ใช่นะมือไม่ดีไปทุบตู้ เอ ที เอ็ม ครับ ไปทุบตู้ เอ ที เอ็ม จนพังเสียหายพอไปตรวจสอบเนี่ยชาวบ้านแถบนี้บอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนก็เพิ่งจะถูกทุบยังซ่อมไม่ทันเสร็จเลยฮะถูกทุบอีกแล้วครับ นี่แหละฮะสภาพความเสียหายของตู้ เอ ที เอ็ม ต้องทุบขนาดไหนถึง พังได้ขนาดนี้ฮะ
อืม
ธนาคารกรุงไทยครับตู้นี้ อยู่บริเวณทางเข้าร้านบ้านตะวันผับริมถนนราชบำรุงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง โดยตรวจสอบพบกรอบพลาสติกถูกทุบจนแตกนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนในกระจายเกลื่อนพื้นแล้วก็ยังพบมีม้วนกระดาษบิลของตู้เนี่ยตกอยู่ที่พื้นหญ้าด้วย ส่วนบริเวณหน้าจอไม่ได้รับความเสียหายนะครับโดยด้านล่างมีป้ายปิดเอาไว้ว่าตู้ดังกล่าวอยู่ระหว่างการซ่อมแซม มีป้ายติดด้วยนะฮะ
ค่ะ
อืม
ว่าตู้นี้อยู่ระหว่างการซ่อมแซม
คือยังใช้การไม่ได้อ่ะ
ยังใช้ไม่ได้
อ่า
โดยผู้จัดการร้านอาหารบ้านตะวันผับเนี่ยบอกว่าตู้ดังกล่าวถูกมือดีทุบทำลายมาแล้วครั้งหนึ่งครับเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาแต่เนื่องจากว่ามันพังเสียหายไม่มากธนาคารจึงยังไม่ได้เข้ามาซ่อมแซมเพียงแต่นำกระดาษที่มีข้อความแจ้งงดบริการเนี่ยมาติดเอาไว้ โดยยังมีคนเข้ามาใช้บริการตลอดครับแต่ก็ไม่สามารถใช้การได้
ค่ะ
คือก็มีคนจะมากดเงินตลอดอะแต่ก็กดเงินไม่ได้ครับสุดท้ายจนกระทั่งมาพบว่า ยังไม่ทันไรถูกทุบซ้ำอีกแล้วครับ
โดนตั้งแต่เดือน เดือนที่แล้วอ่ะ
อ๋อเดือนที่แล้วนะ
ใช่เดือน
อ๋อ เดือนที่แล้วนี่คือว่าเป็นมากขนาดนี้ไหมฮะ
ก็เป็นสภาพนี้ครับ
สภาพนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
พอจะทราบสาเหตุไหมว่าตู้มพังอย่างนี้เพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อ
เพราะตอนแรกขี่รถผ่านมันก็ เป็นแค่นิดเดียว
อืม
แล้วพอวันต่อมาแหละมันก็เป็นสภาพนี้แหละ
ทีนี้สาเหตุจะเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้าง
ครับ
ตำรวจเนี่ยสันนิษฐานบอกว่าน่าจะมีคนมากดเงินแหละ
ค่ะ
แล้วมันกดไม่ได้ แล้วยังไงต่อ โมโหฮะ คาดว่าน่าจะมีอารมณ์โมโหที่กดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ได้กดทุบทำลายหรืออาจจะเป็นความคึกคะนองของกลุ่มวัยรุ่นก็ได้ครับตอนนี้กำลังประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจวิทยาการจังหวัดระยองเนี่ยเข้าไปตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงแล้วก็จะประสานกับทางธนาคารเจ้าของตู้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน้าตู้ด้วยนะครับ
อืม
เพื่อตามหาเบาะแสนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
เอ๊ไม่ถ้าโมโหเนี่ยคือกดเงินแล้วเงินไม่ออกมาอาจจะรู้สึกโมโหได้นะแต่การที่ตู้มันกดไม่ได้ใช้งานไม่ได้ว่าปิดไว้เลยว่าอยู่ระหว่างการซ่อมแซมไปแล้วไม่ได้ให้ใช้งานเนี่ย
เอ๊ะแต่มันกดไม่ได้ อืม
ค่ะ
โมโหอะไรขนาดนั้น
โถเอ้ยกดไม่ได้สักทีอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ ไม่ไม่ซ่อมสักทีอย่างเงี้ยเหรอโอ้โหนะ
ไม่รู้เกิดจากอะไรอ่ะ